สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษ ทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับสโมสรไลออนส์ศรีสะเกษ และสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษ ไถ่ชีวิตโคตัวเมียที่ตั้งท้องจากโรงฆ่าสัตว์ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาค่ะ ที่โรงฆ่าสัตว์ฟาติมา ชุมชนหนองเม็ก เทศบาลเมืองศรีสะเกษ อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ นายสุเทพ สอนบุญทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 เป็นประธานในพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายเกษม สืบเสน รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยนางรัติกร ทองเนตร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 28 ศรีสะเกษยโสธร นายนิพนธ์ สมหมาย รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด นางมนวิภา โบจรัส ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์ นายณรงค์ศักดิ์ เอาหานัท ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอน้ำเกลี้ยง นางตระกูล แสงลับ กรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัด นางวาสิตา น้อยพรหม กรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัด นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษ นางจิราพร วรจิต นายกสโมสรไลออนส์ศรีสะเกษ พร้อมคณะ นายสฤษดิ์ นาควาริน กรรมการที่ปรึกษาหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษ นายสุรศักดิ์ อังคสกุลเกียรติ ห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยเจริญศรีสะเกษ คณะสโมสรไลออนส์จังหวัดมหาสารคาม คณะผู้บริหารสถานศึกษา ครูบุคลากร โรงเรียนในเขตพื้นที่ สพป. ศรีสะเกษเขต 1 และ สพม. ศรีสะเกษยโสธร เข้าร่วมในพิธี นายเกษม สืบเสน รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสโมสรไลออนส์ศรีสะเกษและสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมกันจัดทำโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยได้ไถ่ชีวิตโคตัวเมียที่ตั้งท้องจากโรงฆ่าสัตว์จำนวน 8 ตัว เพื่อมอบให้โรงเรียนในสังกัดสพมศรีสะเกษยโสธร และสังกัดสพปศรีสะเกษเขต 1 ที่ทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนำไปเลี้ยงบำรุง และขยายพันธุ์ โดยมอบให้โรงเรียน 7 แห่งดังนี้ โรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอโนนคูณ โรงเรียนน้ำเกลี้ยงวิทยา อำเภอน้ำเกลี้ยง โรงเรียนเบญจลักษ์วิทยา อำเภอเบญจลักษ์ 2 ตัว โรงเรียนวรคุณอุปถัมภ์ อำเภอเมืองจันทร์ โรงเรียนบ้านดวนใหญ่ อำเภอวังหิน โรงเรียนบ้านขุมคำ อำเภอวังหิน และโรงเรียนบ้านโนนดู่ อำเภอวังหินค่ะ